ดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ พามาดูรถจอห์นเดียร์ครับผม 5045D ครับ 45 แรงม้าครับ ไม่มีเทอร์โบนะคันนี้ ข้อมูลก็ เป็นเครื่อง3สูบครับ เป็นเครื่อง3สูบ 3สูบก็ 2,100 รอบต่อนาทีครับ ยางหลังก็เป็น 14.9 ขอบ 28 ครับ แล้วก็ยางหน้าเป็น 8.0 ขอบ 18 ครับ น้ำหนักรถตัวเปล่าก็อยู่ที่ 2,995 กิโลครับ 2,900 2,095 กิโลกรัมครับ ก็2ตัน 95 ยังไม่ถึง2ตันเอ็ดครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวเก่าครับ ก็เป็นตัว 45 แรงม้า ยกได้สุดก็ 1,600 กิโลกรัมครับ ก็ ประมาณตัน 5 ตัน 6 ครับ ก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ไม่มีเทอร์โบครับ เป็นปั๊มของบอสครับ ก็ ในการดับก็เป็นตัวดึงดับครับ ดึงดับนะ ตัวนี้สามารถ ทำ modify นี่ เปลี่ยนสปริงกาวนาได้แรงครับ แรงมาก เท่านี้ก็แรงสุดๆแล้วครับ ก็ จะประมาณนี้ครับ เกียร์ก็อยู่ด้านข้างครับ เป็น low high ครับ เกียร์ low high ครับ เกียร์หลักอยู่นี่ครับ เปลี่ยนทิศทางครับ PTO ครับ PTO มีเลือกรอบได้ครับ 450 ครับ 450e ก็เร็วขึ้นครับ ก็จะแรงขึ้น นี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็น ตัวขับเคลื่อน2เพลาครับ คลัตช์ก็เป็น คลัตช์คู่แบบแห้งครับ ไม่ใช่แบบเปียกนะ ก็เป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังครับ ก็ ประมาณนี้ครับ มาดูชุดยกครับ ชุดยกก็ ใหญ่แข็งแรงครับ ใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างครับ กับตัวนู้น ตัวนู้นก็จะมีเทอร์โบขึ้นมาครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็น รอบเกียร์ครับ จะเร็วขึ้นกว่า ตัวนู้น ตัวนี้จะ เบรกก็เป็นเบรกแบบดิสเบรกแผ่นเปียกครับดิสเบรกแผ่นเปียก ดูคันหน้าครับคันหน้าแบบใหญ่ครับ คันหน้าก็ เฉียงน่าจะเป็นเฟืองเฉียงครับ น่าจะใช่นะเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึงครับ ตัวนี้มาดูเครื่อง ครับเครื่องก็เป็นของจอห์นเดียร์ครับ ก็เป็น3สูบครับ ความกว้างกระบอกระยะชักก็ 106.5 ครับคูณ110ครับ ปริมาตรกระบอกสูบต่อลิตรครับก็ 2.9 ต่อลิตรครับนะ แรงบิดก็ 45 ครับพิกัดความเร็วรอบต่อนาทีก็ 1,000 ก็ แรงบิดสูงสุด แรงบิดสูงสุดนะ175ครับขอประทานอภัยแรงม้าก็45ถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงก็60 ลิตรครับความเร็วรอบของเครื่องก็ 2,100 รอบต่อนาทีครับ กรองก็เป็น กรองแห้ง2ชั้นครับ จะประมาณนี้ครับ ใบดันก็จะประมาณนี้ ความสูงของรถก็368 เซนติเมตรก็36 เซนครับก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่สูง ก็จะประมาณนี้ท่อไอเสียก็ออกข้างครับ ฝากระโปรง ชิ้นเดียวครับแบบชิ้นเดียว มี ไฮดรอลิกครับกระบอกโช้คครับเป็นกระบอกโช้คนะ บอกโช้คข้างใน หม้อน้ำก็ใหญ่ครับ ไดสตาร์ท ไดชาร์จครับไดชาร์จเครื่องก็เป็นเครื่อง3สูบครับ ปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นปั๊มกลมครับแรงครับ บอกเลยแรงสุดๆครับ กรองไฮดรอลิกครับใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มากครับ ก็มี draft control ครับ draft control มีในตัวเลยครับ ตัวนี้ก็ วางสุดครับ สุดแล้ว ตัวนั้นก็ยกสุดครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์หลักครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังครับเรียนไม้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตัว 5050D ครับ นี่ครับก็เป็น ตัว 5050D ครับเทอร์โบครับเทอร์โบคันนี้ก็เทอร์โบก็ตัวรถก็เท่ากันหมดครับ เหมือนกันหมดครับ ก็ต่างที่รอบ PTO ครับก็ 45 ก็ 37.2 ต่อ 2,100 รอบต่อนาทีครับ ตัว 45 ก็ 41.9 ต่อ 2,100 รอบต่อนาทีครับ ก็ต่างกันก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ Make in India ครับ รถนำเข้าจากอินเดีย กรองดักน้ำครับ ก่อนเข้ากรองน้ำมัน ดีเซลครับ มาดูจุดยกครับ นี่ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ ก็จะแตกต่างที่น้ำหนักครับ น้ำหนักก็จะเป็น 2,115 กิโลกรัมครับ ก็จะมีโครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคาหินภัยครับ นี่ครับ ตัวนี้ เป็น ระบบไฮดรอลิกหน้าครับ ใบดันครับ สามารถถอดต่อพ่วงไปข้างหลังได้ครับ ไปชุดดำได้ นะ ถ้าไม่ใช้ นี่จริงครับ ปั๊มก็ไม่มีอะไรแตกต่างมากครับ นี่ก็เกียร์หลักครับก็ เดิน8เดินหน้า8ถอยหลัง4ครับ กองก็ น่าจะเป็นกองน้ำมันเครื่องครับตัวนี้นะกับปั๊มก็ตัวเดียวกันครับ นี่ครับรหัสเครื่อง ครับก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันหมดครับ นี่ครับก็ ใบดันก็เท่ากันครับ ใบดันเท่ากัน นี่ครับ กำลังเปิดฝากระโปรงให้ครับ นี่ครับขอบคุณพี่ช่างครับนี่ก็ กระบอกโช้คคู่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบครับ ปั๊มก็ตัวเดียวกันครับเหมือนกันหมดเพิ่มก็ เป็นเทอร์โบกับ รอบของ PTO ครับ เหมือนกันหมดครับเท่ากัน ท่อเสียก็ออกข้างครับ ถ้าอยากได้ท่อเลสก็สั่งได้ครับ ยางก็ เป็นรุ่นใหม่ครับเป็นเรเดียนครับ จะดีอย่างหนึ่งก็เวลาติดลม สามารถปล่อยลมได้ครับปล่อยลมออกแล้วก็ บินขึ้นได้เลย นี่ครับโครงหลังคาก็นิรภัย ปั๊มไฮดรอลิกก็ขอเพิ่มครับ น่าจะเป็นเฟืองคู่ตัวนี้เป็นเฟืองคู่ครับ เครื่องก็3สูบเหมือนกันครับใบพัดก็เป็นใบพัดเหล็กนะ ถ้าใบพัดล้นแบบนี้ ใบพัดแบบนี้จะลมแรงครับสุดยอดเลยครับระบายความร้อนได้ดี สายพานก็เป็น ของจอห์นเดียร์เลยครับเป็น ฟัน นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวขอฝากครับฝากนิดนึงครับ ก็จะประมาณนี้ครับรูปรถ โอเคครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับก็ ชัยรุ่งเรืองยนต์ครับ33ครับก็เบอร์โทรก็045ครับ810202เอาใหม่ครับ815ครับ810202ครับ Make in Thailand ครับก็ใบดันก็เป็นของประเทศไทยครับ ชุด ใบมีดแต่ว่าตัวรถนี่น่าจะผลิต ที่อินเดียนะ นี่ครับ น่า จะอินเดียครับ ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ